สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อะกีดะฮ โดยอาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ณขณะนี้นะครับด้วยกับอนุมัติและการช่วยเหลือนะครับจาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้อง ก็ทำให้เราเนี่ยนะครับได้ จบบาปใหญ่ประการที่18ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากบาปใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับของท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีเองเนี่ย นั่นก็คือ76บาปใหญ่ด้วยกันนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราเองก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆทำการพูดจานะครับทำความเข้าใจกันนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับให้ในสิ่งที่เราเองได้ เรียนรู้เนี่ยนะพี่น้อง มันเกิดความเข้าใจสูงสุดนะครับจนกระทั่งนำไปสู่การ ปฏิบัตินั่นเองนะครับ ก่อนฮัมดุลิลละห์นะครับอันกะบีรออัตตาซีอะอัชเราะห์ บาปใหญ่ประการที่19อัลกูลูลุมินัลกอนีมะติวะมินบัยติลมาลิวัซซะกาต การยักยอกนะครับจากทรัพย์เฉลย รวมไปถึงนะครับจากบัยตุลมาลเนี่ยกองคลัง นะที่ ถูกดูแลนะครับในรัฐที่ปกครองด้วยกับระบบอิสลามวัซซะกาตการยักยอก ซะกาต นะ การลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยนะการ เขาเรียกว่าการยักยอกทรัพย์ต่างๆเนี่ยพี่น้องนะที่ไม่ใช่ ทรัพย์ของเราด้วยความชอบธรรมเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้คือ บาปใหญ่ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะก็ต้อง อธิบายกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับว่าอัลกอนีมะเนี่ยนะครับนั่นก็คือทรัพย์เฉลย ซึ่งทรัพย์เฉลยเนี่ยนะครับถือเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ที่เข้าร่วมสมรภูมิรบ นะครับบทบัญญัติหลักการของอัลอิสลามเนี่ยนะครับบอกว่าให้เอาทรัพย์สินจาก1ใน5นะให้เอาทรัพย์สินจาก1ใน5นะครับ ดึงมา1ส่วนนะครับแล้วใน1ส่วนเนี้ย ให้แบ่งออกเป็น5ส่วน นะส่วนที่หนึ่งสำหรับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้ใช้จ่ายในกิจการที่เป็นสาธารณะและเป็นประโยชน์กับมุสลิม ส่วนที่สอง นะครับในหนึ่งส่วนเนี่ยนะ สำหรับเครือญาติที่ใกล้ชิดส่วนที่3สำหรับเด็กกำพร้านะครับส่วนที่4สำหรับบรรดาบุคคลผู้ยากจนขัดสนนะครับและส่วนที่5สำหรับผู้เดินทางนะครับส่วนทรัพย์เชลยที่เหลือเนี่ยอีก4ส่วนที่เหลือเนี่ยพี่น้อง4ใน5ที่เหลือเนี่ยนะจัดสรรให้แก่บรรดาบุคคลผู้ที่มีสิทธิ์นะครับโดย แบ่งนะครับให้กับทหารที่เดินเท้าแบ่งให้กับทหารม้าแบ่งให้กับแม่ทัพนะครับหรือบรรดาบุคคลต่างๆนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับ สงครามนะครับ อัลกอนีมะเนี่ยนะพี่น้องนะครับหมายถึงมีการสู้รบแล้ว นะครับแล้วก็เหล่าบรรดาศัตรูเนี่ยนะครับก็ทิ้งทรัพย์สินทิ้งข้าวของไว้เนี่ยอันนี้คืออัลกอนีมะ นะครับ ส่วน ทรัพย์สินที่ได้มานะ จะได้มาด้วยกับสิ่งใดก็ตามเนี่ยอาจจะได้มาด้วยกับวิธีการใดก็ตามที่ไม่ได้มาด้วยกับการสู้รบเนี่ยนะครับหมายถึงอัลไฟ นะครับหมายถึงอัลไฟ นะถ้าจะแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือ เครื่องราชบรรณาการ นะครับเครื่องราชบรรณาการนะครับส่วนอัลกอนีมะเนี่ยนะคือเกิดขึ้นในสมรภูมิ นะครับแล้วก็เหล่าบรรดาศัตรูเนี่ยนะครับก็ ทิ้งทรัพย์ทิ้ง ทรัพย์สินเงินทองเอาไว้ทิ้งบ้านเรือนเอาไว้เนี่ยนะครับอันนี้คือ ทรัพย์เชลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่า หลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับว่าไว้อย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสนะครับบอกว่าวะมากานะลินบียินอัยยะกุล และไม่ปรากฏแก่นบีคนใดนะไม่เป็นการสมควรหรือไม่ปรากฏแก่นบีคนใดในการที่เขานั้นเนี่ยจะทำการยักยอกทรัพย์เชลย ว่าไม่ยักลุนและใครก็ตามที่ทำการยักยอกทรัพย์เชลยนี้เนี่ยนะครับยะติบิมาฆอลละเยามัลกิยามะห์นะ ไอสิ่งที่เขาได้ยักยอกไปเนี่ยพี่น้องเขาเองเนี่ยจะต้องนำมาในวันกิยามะฮ์ด้วยถามว่ามันยากลำบากไหมล่ะพี่น้อง กับการที่จะนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยที่ยักยอกไป นะครับในหน้าดุนยาเนี่ยไปวันกิยามะฮ์เนี่ย มันเป็นเรื่องยากถามว่าเราเองจะหาจากไหนหรือถ้าเราหาไปได้เนี่ยเราเองก็ต้องแบกไปด้วยความยากลำบาก นะด้วยกับ สภาพแวดล้อมนะครับด้วยกับสิ่งที่เป็นบททดสอบต่างๆที่จะต้องพบเจอกันเนี่ยนะครับในวัน ที่เราเองได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยนะพี่น้องไปสู่ทุ่งมะชัรเนี่ย ถามว่าจะ คือเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ต้องพะวงนะครับแล้วก็ต้องพะวงไอ้สิ่งที่แบกจะต้องไปชดใช้เขาอีกเนี่ยอัลลอฮฺอักบัร ซุมมะตุวะฟากุลลุมากะซะบัตนะ หลังจากนั้นเองเนี่ยนะ ทุกสิ่งที่ เขาเองเนี่ย ได้ขนขวายไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะ มาลายไปพร้อมกับเขาเนี่ยนะ ทำสิ่งใดไว้นี่ก็ได้สิ่งนั้นวะฮุมลายุซลามูนและพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ถูกอาธรรมแต่ ประการใดนะครับ ต่อมานะครับพี่น้องหะดีษบทหนึ่งนะครับเป็น กอละอบูฮุมัยดอัสซาอิดีนะครับ ท่านอบูฮุมัยดเองเนี่ยนะได้กล่าวนะครับบอกว่า อิสตะมะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอยุลันมินัล อาซิดนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ใช้ชายคนหนึ่งพี่น้องให้ไปทำหน้าที่ในการรวบรวมซะกาตนะครับหรือ ผู้รู้หลายท่านเนี่ยนะอธิบายว่าให้ไปทำหน้าที่ในการ รวบรวมทรัพย์เฉลยนะครับเป็น คนจากเผ่าอาซิดเนี่ยนะครับ ยูกอลูลาฮูอิบนุลลุตบียะอะลัสซอดะกะฮ์นะครับชายคนดังกล่าวเนี่ยนะถูกเรียกขานเนี่ยก็คืออิบนุลลุตบียะ นะให้ทำการดูแลในเรื่องราวของ การใช้จ่ายที่เป็นกุศลทานทั้งหลายนะครับ ฟะลัมมากอดีมากอนนะหลังจากที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นเนี่ยหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นเนี่ยนะได้กลับมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขานั้นเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวแก่ท่านนบีว่าอย่างไรพี่น้อง ฮาซาละกุมนี่คือสิทธิของพวกท่าน นะวะฮาซาอุฮดียะอิลัยและนี่คือสิ่งที่ฉันเองเนี่ยได้รับฮะดียะมานะคือแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยให้แก่ท่านนบีในการจัดการนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่า สิ่งดังกล่าวนี้เนี่ยคือสิ่งที่ฉันเองเนี่ยได้รับฮะดียะมาเป็นการส่วนตัว ฟะกอมันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลัลมิมบัร หลังจากนั้นเองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ก้าวขึ้นสู่มิมบัรนะครับเพื่อทำการ นะซีฮัตนะครับทำการคุตบะห์ ฟะฮะมิดัลลอฮะวะอัสนาอะลัยฮิ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำการ สรรเสริญอัลลอฮ์นะครับทำการยกย่องต่อพระองค์ ซุมมะกอนและท่านเองก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าอัมมาบะ ฟะอินนีอัสตะมิรุรอยุละมินกุม แท้จริงฉันเอง ได้ทำการสั่งใช้ ชายคนหนึ่งในหมู่ของพวกท่านให้ไปออกรวบรวมในเรื่องราวของซะกาตนะหรือรวบรวมในเรื่องราวของทรัพย์ที่เป็นทรัพย์เฉลย ฟะยะกูลและชายคนดังกล่าวนี้ก็ได้กลับมาหาฉันและบอกกับฉันว่าฮาซาละกุมนี่คือสิทธิของพวกท่านวะฮาซาอฮดียะ ลี และนี่คือสิ่งที่ฉันนั้นได้รับฮะดียะห์ อัฟลาญะละซะฟีบัยติอบีฮิวะอุมมิฮิฮัตตาตะติยะฮูฮะดียะตุฮูอินกานะซอดิกอนนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกนะบอกว่า หากเขาเนี่ยนะครับหรือชายคนนี้เนี่ยนั่งอยู่ในบ้านพ่อในบ้านแม่ของเขาเนี่ยหรือในบ้านของตนเองเนี่ย เขานั้นจะได้รับของกำนันนี้ได้รับฮะดียะห์นี้หรือไม่นะครับหมายถึงที่เขาเนี่ยนะครับได้รับฮะดียะห์เนี่ยเป็นเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งใช้เขาไม่ใช่หรือ เนี่ยครับ อัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อบอกว่าวัลลอฮิลายะคุซอะฮะดุนมินกุมชัยอัน บิฆอยริฮักกินนะขอสาบานต่ออัลลอฮ์ คนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านเนี่ย ที่เอาสิ่งที่ ไม่เป็นที่ชอบธรรมเนี่ยไปเนี่ยนะครับ คือละเมิดไปเนี่ยนะเอาของที่ไม่ได้รับความชอบธรรมมาเนี่ยอิลลาละกิยัลลอฮะยะฮมิลุฮูยอมัลกิยามะห์ นอกจากว่าเขาเองเนี่ยนะจะต้อง กลับไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของการที่แบกสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ไปด้วยคือยักยอกอะไรไปเนี่ยนะครับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยก็จะต้องเอาสิ่งนั้นไปด้วย ฟะลาอาราฟันนะ ฟะลาอาราฟันนะรอจุลันมินกุมนะแล้วฉันเองเนี่ยนะก็รู้จักชายคนหนึ่งในหมู่ของพวกท่านละกิยัลลอฮะยะฮมิละบะอีรัลละฮูรุกอนะฉันเองก็รู้จักนะคนในหมู่ของพวกท่านเนี่ย ที่เขาเองเนี่ยจะต้องแบกอูฐ นะรุกอเนี่ยนะครับคือเสียงร้องของอูฐแบกอูฐเนี่ยนะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาบะกอเราะตุลละฮาคุวารนะแล้วก็รวมถึงเนี่ยนะจะต้องแบก วัว นะแบกวัวเนี่ยพี่น้อง นะครับที่มันส่งเสียงร้องเนี่ยไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เอาชาตุนไตอัรนะครับรวมถึงแพะแกะเนี่ยนะที่มันส่งเสียงร้องเนี่ย จะต้องแบกไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับผู้รายงานหะดีษบอกว่าซุมมารอฟะอายะดัย หลังจากนั้นเองนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำการยกมือของเขาขึ้น นะ ฟะกอนและท่านเองก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าอัลลอฮุมมะฮัลบัลลัก โอ้อัลลอฮ์เอ๋ย ฉันเนี่ย บอกแก่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยที่ฟังอยู่แล้วมิใช่หรือ นะว่าใครก็ตามที่ทำการยักยอกทรัพย์เนี่ยจะต้องแบกสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะท่านนบีนี่ยืนยันว่าท่านเนี่ยบอกแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับมันจะเกิดข้ออ้างมันจะมีข้ออ้างไม่ได้แล้วว่าฉันเองเนี่ยยังไม่ได้ยินคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เลยเนี่ยนะครับไม่ได้ นะครับ ต่อมานะครับผม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่ายาอัยยูฮันนาสโอมนุษย์เอ๋ย อินนะฮาซามินกอนาอิมิกุมแท้จริงนี่เนี่ยนะคือทรัพย์เฉลยของพวกท่าน อัดดุลคอยตวัลมาคีดนะครับ ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะได้ทำการส่งมอบได้ทำการส่งมอบเข็มเนี่ยนะ ให้ทำการส่งมอบได้ และเข็มเนี่ยพี่น้อง คืน นะครับหมายถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆก็ตามที่ได้ยักยอกไปเนี่ย ให้ทำการส่งคืน นะไม่ได้ให้เก็บไว้ให้ทำการส่งคืน ฟามาฟาวกอซาลิกนะครับรวมถึงสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเหนือกว่าสิ่งนี้ด้วยนะจะเป็นทรัพย์สินเงินทองจะเป็นโล่ เกราะนะครับจะเป็นดาบนะจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องให้ทำการส่งคืนฟามาดูนะซาลิกหรือแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่มันต่ำต้อยกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะต่ำต้อยกว่าด้ายต่ำต้อยกว่าเข็มเนี่ยก็ต้องส่งคืนฟาอินนัลกุลูละ อารุนอาลาอะฮลิฮิยอมัลกิยามะแท้จริงการยักยอกทรัพย์เนี่ยนะ อารุณเนี่ยนะครับ บรรดานักวิชาการแปลเอาไว้เนี่ยก็คือนารุนคือความ คือไฟนรกนะครับคือความอัปยศที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำในวัน กิยามะห์นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับบอกว่าอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลคออินีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงรักไม่ทรงชอบเหล่าบรรดาผู้ทำการทุจริตทั้งหลายนะครับ และหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า คอรจนามะอะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลาค็อยบัร แท้จริงเนี่ยเราเองเนี่ยได้ออกไปกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมรภูมิค็อยบัร นะ ฟะลัมนักนัมซะฮะบันวะลาวะริกอน นะ เรานั้นไม่ได้เก็บริบทรัพย์สินเงินทอง นะไว้เลย นะครับ กอนิมนัลมาตะวัตตออามะวัสซิยาบนะเราเพียงแค่เก็บสัมภาระบางส่วนเก็บอาหารเก็บเสื้อผ้าไว้เท่านั้นนะครับหมายถึงเก็บทรัพย์เฉลยเนี่ยนะที่เป็นในส่วนของ สัมภาระในส่วนของอาหารในส่วนของเสื้อผ้าเนี่ยไว้เพียงเท่านั้น ไม่ได้เก็บรวบรวมของมีค่าไว้เลย ซุมมันตอละกนาอิลัลวาดี หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับเราเองก็ได้ออกไปยังหุบเขาวะมาอะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอับดุลละห์ ท่านนบีเองนะครับก็มีทาสคนหนึ่งเนี่ยนะที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเนี่ย วะฮะบะฮูละฮูรอจุลุนมินยูซาม ที่เป็นทาสที่มีชายคนหนึ่งจากเผ่ายูซามเนี่ยทำการมอบให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะลัมมานะซันนา ครั้นเมื่อเราเองเนี่ยนะได้ทำการพักนะครับณสถานที่แห่งนี้กอมาอับดุรอซูลิลลาห์กอมาอับดุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะฮุลลุรอฮละ นะครับ บ่าวของท่านนบีคนนี้เนี่ยนะครับก็ทำการลงมาปลดอานเนี่ยให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟารูมียะบิซะฮมิฮิม ฟารูมียะบิซะฮมินนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยบ่าวคนนี้เนี่ย ลงมาปลดอานอยู่ดีๆเนี่ยนะครับก็ถูก ธนูเนี่ย ปักเข้าไป นะ ที่ร่างกาย ฟากานะฟีฮัตฟุ จนกระทั่งเขานั้นได้เสียชีวิตฟากุนนาพวกเรานั้นเนี่ยก็ได้ทำการกล่าวฮานีอัลลอฮุชาฮาดะยารอซูลุลลอฮ์ยินดีด้วยกับการเป็นชะฮีดของชายคนดังกล่าวคนนี้เนี่ยนะครับ นะเพราะว่าเพิ่งจบจากสมรภูมิมาเนี่ยนะยังไม่พ้นเรื่องราวของสมรภูมิดีเลยนะครับอยู่คอยบัตเนี่ยออกมาจากคอยบัตเนี่ยปรากฏว่าโดนยิงเสียชีวิตเนี่ย เหล่าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าดีใจเหลือเกินที่ชายคนนี้เนี่ยได้รับชะฮีดนะเราขอแสดงความดีใจด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กัลลา ไม่ใช่อย่างที่พวกเจ้าเนี่ยคิดหรอก วัลลซีนัฟซุบิ วัลลซีนัฟซุ มุฮัมมัดินบิยะดิ ขอสาบานต่อผู้ที่ ชีวิตของมุฮัมมัดนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อินนัชชัมละตะละตัลตะฮิบุอะลัยฮินารแท้จริงเสื้อคลุมเนี่ย นะ มันจะถูกทำให้เป็นเชื้อเพลิงทำให้มันเป็นไฟลุกโชกช่วน แก่เขานะครับ หมายความว่าไงครับพี่น้องขอมาอัพทีนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยพี่น้อง ท่านนบีรู้นะครับว่าได้ทำการยักยอกเสื้อคลุม ของเฉลยไป อาคอซาฮามีนันกอนาอิมี ยอมาคอยบัต ที่เขาเองเนี่ยนะได้เอามันไปนะครับใน ทรัพย์เฉลยในวันคอยบัต ลัมตุซิบฮัลมากอซิมทั้งที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเลยนะยังไม่ได้มีการแบ่งทรัพย์เฉลยเลยแต่เอาไปแล้ว ก่อน นะ ผู้รายงานหะดีษเนี่ยนะครับก็ได้บอกนะครับบอกว่าฟะฟะซีอันนัสเนี่ยหลังจากนั้นเองเนี่ยผู้คนเนี่ยก็ตื่นตระหนกและตกใจกับสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยได้กล่าวเป็นอย่างมากนะหมายความว่าจากที่จะได้รับชะฮีดเนี่ยกลับไม่ได้รับชะฮีดแล้วนะกลับจะได้รับการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซ้ำฟะยาอะรจุลุนบิชรอกินเอาชิรอไกนี นะหลังจากนั้นเองเนี่ยนะ ก็เริ่มมีคนเนี่ยนะที่ ได้เอาทรัพย์เฉลยไปบ้างเนี่ยนะคนสองคนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเอามาคืนฟากอนท่านนบีเองก็ได้กล่าวว่า ชีรอกุนเอาชีรอการมินนาร์นะ คนสองคนนี้เนี่ยนะที่ได้ร่วมเอาทรัพย์เฉลยไปเนี่ยนะก็ถือว่าจะต้องไปร่วมกับการลงโทษใน นรกด้วยอัลลอฮฺอักบัรนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับใน ตอนนี้นะครับก็คงจะ ว่ากันไว้เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเรานั้นจะได้พูดคุยกันต่อนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์